กระซิบบอกเล่าขอนำเสนอรถกระบะมือสองนะคะ ซึ่งรถยนต์คันนี้นะคะเป็น Mitsubishi Triton ปี05 ค่ะ เครื่อง 2.5 ดีเซลคอมมอนเรลนะคะ รถเกียร์ธรรมดาค่ะ ราคา 115,000 บาทนะคะ เอกสารพร้อมโอน รถพร้อมใช้ เครื่องเสียงมีฟัง เครื่องเกียร์ปกติ ช่วงล่างดี ความร้อนปกติ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล เกียร์เข้าชิด ไม่หลุด ไม่หอนนะคะ ช่วงล่างแน่นๆค่ะ ล้อแม็กขอบ 18 นะคะ ยางก็ยังดีทั้ง 4 เส้น แอร์เย็นค่ะ วิ่งทางไกลได้นะคะ กระจกขึ้นลงใช้งานได้ปกติ คัสซีสวยไม่ผุไม่ดามมูลค่า 115,000 บาทนะคะ เลขเครื่องเลขตัวถังตรงค่ะ สนใจดูรถที่เดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี โทรคุยโทรนัดล่วงหน้ากันก่อนนะคะ จะได้โทรอัปเดตสถานะรถโดยตรงจากผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ